สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before The Match นะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับก็กลับกันมาอีกครั้งครับสำหรับ เกมพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ฟุตบอลสโมสรนะครับผมหลังจากที่เราก็ อ่าเป็นช่วงเบรกทีมชาติไปเกือบสองสัปดาห์นะครับผมก็ กลับกันมาอีกครั้งครับแล้วก็เป็นช่วงปลายเดือนพอดีนะครับผมแล้วก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของ ซีซั่นนี้แล้วนะครับเมษาพฤษภาเนี่ยมัน ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เกมลีกเนี่ยของเชลซีมันจะเหลือสิบเอ็ดเกมใช่ไหมทีมอื่นๆเขาบางทีมก็เก้าเกมสิบเกมมาแล้วแต่นะครับแต่ว่าโปรแกรมของเชลซีเนี่ยก็เหลือสิบเอ็ดเกมนะครับผมก็ เชลซีครับจะทำศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผมนัดที่ยี่สิบแปดนะจะเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ย์นะครับผมเตะในคืนวันเสาร์นะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมเป็นเวลาดีทีเดียวนะครับผมนะก็ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผมในช่วงเบรกทีมชาติข่าวต่างๆอะไรต่างๆมันก็ นะเริ่มเห็นใช่ไหมนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของโรเมโอลาเวียเรื่องอาการบาดเจ็บ มันเป็นสิ่งที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าเชลซีฟอร์มในสนามไม่ดีใช่ไหม ตัวแปรต้นก็คือฟอร์มใช่ไหมฟอร์มโดยรวมของทีมเนี่ย ผลงานอะไรต่างๆมันไม่ค่อยดี ตัวแปรตาม เรื่องที่มันไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวมันจะโผล่มาทีละเรื่องทีละเรื่อง เรื่องของท็อดโบลี่ใช่ไหมจะ เป็นประธานสโมสรเชลซีคือเหมือนกับว่าการดำรงตำแหน่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ดใช่ไหม สามปีอ่ะข้างหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นใครก็ไม่ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เลือกยังไม่ตัดสินใจ มันก็มีโอกาสที่โบลี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ทุกคนน่าจะได้เห็นไปแล้วตามเพจต่างๆเขาลงไปแล้ว นะครับแต่ไอ้เรื่องที่มันแดงขึ้นมา ที่เป็น เป็นหัวข้อหลักๆที่แฟนเชลซีเขา พูดคุยกันซะส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของโรเมโอลาเวีย สำหรับอาการบาดเจ็บที่ต้องปิดซีซั่นซีซั่นนี้ไปเลยไปโดยปริยายนะครับจากอาการบาดเจ็บ เรื้อรังอะครับผมว่านะที่กล้ามเนื้อ นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ ที่อยากจะบอกเพื่อนๆแฟนเชลซีว่า นี่แค่ไม่กี่เรื่องนะครับผมว่ามันจะมีเรื่อง อีก มากกว่านี้ผมว่าจะมีอีก ในด้านมุมมุมลบนะสำหรับเชลซี มันจะเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อแล้วกันซีซั่นหน้า ว่า เจ้าของทีมเนี่ย จะยังยังคงนโยบายแบบเดิมจากสองฤดูสองฤดูกาลนี้หรือไม่ จะยังคงเหมือนเดิมไหม จะไปกันอย่างนี้ใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นมันอยู่ที่นโยบายเจ้าของเชลซีแล้วก็ ทั้งทีมงานทั้งอะไรต่ออะไรหลังบ้าน คุณไปคุยกันให้เรียบร้อย ก่อนจะเริ่มซีซั่นใหม่ที่เป็น pre-season ที่อเมริกาช่วงกลางปีเนี่ย หวังว่า ถ้าไปในทิศทางที่ดีนะเห็นมีข่าวแว่วๆจาก Daily Mail ว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยเจ้าของทีมเริ่มสำนึกผิดเว้ยเริ่มแบบคล้ายๆแบบรู้ว่ารู้ตัวว่าตัวเองทำผิดพลาดไป นะครับ ก็ ก็ขอแล้วครับถ้าคิดได้ คุณเริ่มใหม่ซะยังไม่เสียหายยังไม่เสียเวลาด้วยซ้ำสำหรับสองปีที่ผ่านไปสองฤดูกาลเนี้ย ยังไม่เสียหายด้วย คุณยังมีโอกาสที่จะกลับมาแต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า นะครับ ถ้าเป็นผมแนะนำนะ ลองเปลี่ยนโค้ชก่อนไหม ล้างไพ่เลยก็ได้ครับ เด็กชุดนี้มันต้องการโค้ชที่มันแบบ ที่มันสามารถที่จะ ควบคุมแล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นให้กับ นักเตะได้แบบเอ้ย โค้ชคนนี้มันมันเอาจริงว่ะ มันมุ่งมั่นว่ะแล้ว ทำให้ ตัวนักเตะเองมันมองได้แบบเอ้ยเชลซีมีอนาคตอยู่ คุณลองดูไหมล่ะ แค่นั้น แต่ถ้าคุณยัง เหมือนเดิมตรงที่ว่าอะไรนะ อยากได้กุนซือที่ ประมาณว่าแบบเชื่อฟัง อ่าอะไรง่ายๆ ไม่ไฟไม่อะไรกับบอร์ดบริหาร คุณก็ใช้ไปต่อแล้วกัน แล้วก็เราก็มาดูกันว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นเหมือนฤดูกาลนี้หรือไม่ การข้ออ้างอะไรต่างๆอาการบาดเจ็บนู่นนี่นั่น ผมว่ามัน เชลซีมันเจอแบบนี้มาเยอะนะมันน่าจะมีอะไรที่แก้ปัญหาได้ดีกว่านี้ ทำได้ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ดีกว่าเออ นะครับ ทีมอื่นถึงแม้จะโดนยกตัวอย่างว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยตัวทีมอื่นนักเตะมันก็เจ็บก็มีแต่ผมก็พูดตรงๆนะครับว่า ทีมอื่นเขาก็มีทางแก้ของเขาไง นักเตะเจ็บเขาก็สามารถที่จะเอา นักเตะดาวรุ่งขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นโดดเด่นไปได้อย่างเช่นคอบบี้ไมนูเห็นไหมของแมนยูไนเต็ด กับทางลิเวอร์พูลเขาอะ คอนเนอร์แบดลี่อะไรพวกนี้เห็นไหม ควอนซ่าอะไรเงี้ยมันแบบ ดูแบบ มันมันยังดูดีกว่านะแต่เยาวชนเชลซีบางคนเลย ยังพอดูดีกว่านะอันนี้ก็ก็ต้องชื่นชมการแก้ปัญหาเขานะ ผมชื่นชมให้เครดิตแล้วกันแบบเขาแก้ปัญหาได้ส่วนเชลซีมันมองไปทางไหนว่าเอาตัวนี้ลงกับเหมือนเดิมเอาตัวนี้ลงกับแย่เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยจับ จับต้องอะไรต่างๆแม่งเป็นเรื่องแย่หมดเลย บอกไม่ถูกครับ มันใช่ครับปัจจัยหนึ่งส่วนหนึ่งเล็กๆแล้วกันนักเตะอาการบาดเจ็บ ถ้าอย่างนั้นทีมที่แม่งแบบ สุดยอดทีมของโลกใบนี้ไม่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บในระหว่างฤดูกาลนี้เลยก็ ก็ก็แบบเป็นทีมที่แบบนักเตะไม่เคยเจ็บเลยอะไรแบบนี้ แต่นี่มันเป็นผลกระทบ จากโควิดอ่ะผมมองอย่างนี้นะเป็นผลกระทบจากโควิดที่ มันไม่ใช่ช่วงเวลาธรรมธรรมดาธรรมดาที่เป็นปกติของฟุตบอล เล่นบอลโลกปลายปีใช่ไหมเห็นไหม โควิดก็ต้องปิดลีกไป กว่าจะกลับมาเล่นอะไรเงี้ยเนี่ยมันมันผิดปกติมันเป็นการมันเป็นเหมือนว่า ผลกระทบตามมา after shock ตามมา แต่กลายเป็นว่านี่ผ่านไปปีสองปีแล้วนะ โควิดมันก็เริ่มซาซาแล้วนะ คุณน่าจะเหมือนตัวอย่างที่ของลาเวียคุณน่าจะฟังทีมแพทย์ก็ดีเหมือนกันนะ ถึงแม้ตอนนั้นคุณจะไม่เหลือกองกลางแล้วก็ตาม แผนอื่นก็มีนี่ ถูกป่ะ แผนอื่นเยอะแยะ แผนการเล่นคุณมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดแท็กตรงเทคนิคอะไรปรับเปลี่ยนได้นี่ ไม่ได้จำเป็นที่แบบว่าจะให้คุณเปลี่ยนแท็กติกทั้งหมดไม่ใช่ คุณแก้ได้ อยู่ที่คุณจะมีกึ๋นมีไอเดียทำหรือเปล่า มันอยู่แค่ตรงนั้น นะครับ ทีมบ้าอะไรเล่นครึ่งแรกดีครึ่งหลังแย่ เล่นดี หกสิบเจ็ดสิบนาทีแล้วไปแย่อย่างเงี้ยประมาณ ความสม่ำเสมอไม่มีกันเลยเหรออะไรแบบนี้ มันน่าน่าสงสัยนะครับ จะทำทีมได้แค่นี้มันไม่รู้จะทำยังไงผมพูดตรงๆครับไม่รู้จะทำยังไง มันตลกขึ้นทุกวันทุกวันประมาณนี้นะครับผม แต่อะ พอกลับมาจากทีมชาติ คุณเชื่อไหมไม่รู้ว่าพอเบรกทีมชาติจบมาปุ๊บกลับมาเนี่ยไม่รู้จะเล่นยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวเสียเหมือนกันนะแม้เจอกับเบิร์นลี่ก็ตาม ทีมที่เขาต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเสือกทะลึ่งเสมอคาบ้านอย่างเงี้ยสมมตินะ เสมอหรือแพ้คาบ้านเนี่ยโอ้โห ฮากันกาก ผมบอกเลย อ่ะไปว่ากันกับสิ่งที่โปเชติโน่พูดไว้ก่อนเกมก็เกินๆประมาณนี้ครับ ทุกวันนี้ผมว่าแฟนเชลซีน่าจะเริ่มเข้าใจกับสิ่งที่ผมพูดมากขึ้นแล้ว ไม่มากก็น้อยนะครับ เราดูกันไปเราเป็นแฟนบอลเราดูห่างๆครับ ดูไป ถ้าคือตราบใดที่ยังเป็นโปเชติโน่อยู่ผมก็เฉยๆอ่ะเข้าใจไหม ชนะก็โอเค มันแบบไม่ได้มี passion เหมือนสมัยก่อน นะครับ ดังนั้นเนี่ย ดูกันไปครับ นะ โอเคไปว่ากันกับสิ่งที่โปเชติโน่เขาพูดไว้นะครับผมเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับก็ พอชเขาก็บอกว่า มีนักเตะต้องประเมินอีกแล้วนะประมาณนี้ประเมินว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าอย่างเบนชิเวล ที่ลงเล่นในเกมทีมชาติไปนะของอังกฤษอะ รู้สึกจะเล่นเก้าสิบนาทีในนัดสุดท้ายด้วยมั้งที่เจอกับเบลเยียมอะเออเล่นเก้าสิบนาทีเต็มเลย นะครับ แล้วก็ มาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นส่วนเอนโซณเวลานั้นคือพอสแถลงข่าววันพฤหัสนะครับ แถลงข่าวเมื่อวาน ดังนั้นเนี่ย เอนโซน่าจะมาถึงแล้วแหละนะครับผมณปัจจุบันนะนะนะครับ ส่วนชีเวลเนี่ยคือ ไม่รู้นะ ตอนแรกก็บาดเจ็บอยู่กับเราใช่ไหม ทีนี้กลายเป็นว่า ไปทีมชาติอังกฤษได้ เออคือมันช่วงเวลานั้นมันหายพอดีอ่ะ แล้วแกเรธ เซาธ์เกตเขาเรียกตัวไปติดทีมชาติ แล้วก็ลงเล่นกับเกมบราซิลด้วยมั้งสักแป๊บหนึ่งอ่ะ แล้วก็ ลงเล่นเต็มเกมกับเบลเยียม นะครับผมที่เสมอไป นะครับ เพราะว่า เบนชิเวลไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเลยในช่วง เจอกับเบรนท์ฟอร์ด นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงเล่นเลยกับเลสเตอร์ แต่ว่าเขาออกสตาร์ทกับทีมชาติอังกฤษด้วยได้ประมาณนี้นะครับบางทีก็ประหลาดใจครับ แต่ โชคไม่ดีที่ อาจจะใช้กล้ามเนื้อเยอะไปหน่อยประมาณนี้นะ ในช่วงท้ายเกมกับเบลเยียม อาจจะเกิดกล้ามเนื้อ คือพอใช้มากเกินไปมันอาจจะ ฉีกขาดก็ได้อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าคงต้องดูอีกทีว่ามันโอเคหรือเปล่า นะครับผมคือเขาใช้สำนวนเป็น dead leg อ่ะผมก็ไม่แน่ใจคือมันเป็นอาการที่แบบยืดกล้ามเนื้อแบบสุดๆอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะไปยังไงนะครับไม่ได้รู้ศัพท์เรื่อง ศัพท์ทางการแพทย์อะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องอาการบาดเจ็บของโรเมโอลาเวียเขาพูดช่วงแรกก่อนนะเขาบอกว่า เดี๋ยวช่วงท้ายมันจะมีคำตอบด้วยนะครับ เขาบอกว่า พอชบอกว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาจริงๆเขาเสียใจมากครับเขาไม่ happy เลยครับเล่นแค่ ให้กับเชลซีแค่สามสิบนาทีก็คือประมาณสามสิบสองนาทีนะนะครับผม เท่านั้นเองสำหรับนักเตะใหม่ที่เข้ามาสู่ทีมมันเป็นบางครั้งมันเป็นเรื่องที่บางครั้งเกิดขึ้นได้ในฟุตบอล เมื่อเซ็นสัญญาเขามาเขาย้ายมาด้วย จากเกิดจากปัญหาจากเซาท์แฮมป์ตันมาด้วยนะครับผมเขาไม่ได้ลงซ้อมในช่วงเดือนแรกๆเมื่อเขาหายดีเนี่ยลงเล่นได้สามสิบนาทีจำคำนี้นะเขาบอกว่าหายดีดังนั้นเนี่ยไอ้ที่มีข่าวบอกว่า ฝ่ายเทคนิคไม่เป็นเร่งกระบวนการให้มันหายเจ็บให้มันเร็วอะ เร่งกระบวนการแล้วก็ให้จับลาเวียส่งลงสนามเนี่ย คือเหมือนพอสเข้าไปได้ยินคงสตาฟเขาแหละว่าเอ้ยลงได้อะไรประมาณนี้แหละผมว่า อาจจะไม่ได้โทษพอสเต็มๆนะแต่หมายถึงว่ามันต้องโทษทีมกายภาพเขาอะทีมเทคนิคเขาอะนะครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะอันนี้ต้องวงเล็บไว้ก่อนนะเราต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อนละกันว่ามันจริงหรือเปล่า นะครับผม ตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ย เขาไม่ได้มีโอกาสได้ซ้อมกับเราเลย เพราะว่า แบบ เอ่อ เป็นข่าวเศร้าจริงๆประมาณนี้เออประมาณนั้นนะครับผมก็ สำหรับลาเวียนะตอบช่วงแรกก่อนตอบประมาณช่วงแรกก่อน ส่วนเรื่องโคพาวเมอร์นะครับโคพาวเมอร์เนี่ย ผมว่าโชคดีแล้วกันแต่มันก็ใจร้ายกับเขาไปนิดนึงนะที่อุตส่าห์เรียกติดแล้วนะติดทีมชาติไปอุ่นเครื่องแต่กลายเป็นว่าไม่ได้ลงเล่นสักนาทีเลยสำหรับโคพาวเมอร์นะครับผมพอชก็บอกว่า ตอนนี้ก็คุยกับเขาอยู่ครับเขาก็ผิดหวังนะ ไม่ได้ลงเล่นหรือโชว์ฟอร์มกับทีมชาตินะครับผมเกมแรกเขามีปัญหาเล็กน้อยก็คือเหมือนตอนแรกกับเซาเกตเขาพูดเองบอกว่าไอ้โคพาวเมอร์อาจจะไม่ลงแต่เกมกับเบลเยียมมีสิทธิ์ลุ้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ลงเลยสักเกมนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเขาสามารถลงเล่นกับเบลเยียมได้นะแต่เขาไม่ได้ลงเล่นตอนนี้เขาสบายดีครับฝึกซ้อมได้ดีพรุ่งนี้ยังมีการฝึกซ้อมอีก session นึงก็หมายถึงวันศุกร์นี่แหละครับ แต่ถ้าเขายังไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะพร้อมช่วยทีมในวันพรุ่งนี้ นะครับ ส่วนเรื่องสเตอร์ลิงกับมาดูเอเก้ที่คอมเมนต์กันแล้วสเตอร์ลิงโดนโห พอชเขาบอกว่า ทุกอย่างสถานการณ์ตอนนี้มันสงบแล้ว นะครับไม่มีอะไรแล้ว มันก็เงียบๆไปแล้วไงนะครับผมมันก็เกิดขึ้นแค่ในเกมกับเลสเตอร์นั่นแหละนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดการกับสถานการณ์นี้ด้วยประสบการณ์ของเราเราไม่สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เป็น ในแบบ สร้างอารมณ์สร้าง passion ได้ในบางจุดประมาณนี้นะครับผม คือเกือบ มีอารมณ์ร่วมอะไรประมาณนี้นะในบางจุดผมเชื่อจริงๆว่าแฟนๆรักนักเตะของเราครับ พูดเองเออเองแบบไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ และแน่นอนว่า พวกเขาจะสนับสนุน และผลงานของทีม สนับสนุนเขาคือสนับสนุนสเตอร์ลิงแล้วก็ ผลงานของทีมนะเพื่อนร่วมทีมต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีครับและสามารถคุยได้และแสดงอารมณ์ได้แต่ผมคิดว่าต้องระมัดระวังในการพูดการแสดงความเห็นเพราะเราต้องสร้างความความสัมพันธ์กับทุกคนผมไม่ได้พูดหลังเกมกับเลสเตอร์ว่า ผมได้พูดหลังเกมกับเลสเตอร์ว่าผมไม่เห็นด้วยว่าเพราะว่านักเตะมักอยากจะเล่นให้ดีแหละอยากทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ สถานการณ์ แบบประเภทที่มันใหญ่กว่านี้คือจะให้ความสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นผมยังต้องทนทุกข์กับความโกรธของแฟนบอลอยู่เนื่องจากความผิดหวังของแฟนๆทำให้ เกิดความลำบากกันทั้งทีมแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือราฮีมสเตอร์ลิงเป็นนักเตะที่มากประสบการณ์แน่นอนเขาเข้าใจเขารับฟังเราต้องเดินหน้าต่อพยายามต่อไปเราเพื่อเราจะได้ ปกป้องนักเตะนั่นคือความรับผิดชอบของเรานักเตะต้องเข้าใจว่าพวกเขาจำเป็นต้องพยายามเพื่อโน้มน้าวให้แฟนบอลรู้ว่าเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องหรือแนวทางที่ดีประมาณนี้นะครับผม ส่วนเรื่องเบิร์นลี่นะครับผม พอสเขาพูดถึงทีมทีมเบิร์นลี่ว่าเป็นทีมที่เล่นอย่างอิสระเพราะเป็นพวกเขาเป็นทีมที่มีร่างกายแข็งแรงก็คือรูปร่างใหญ่ทั้งนั้นแหละนะครับผมคือ น่าจะเป็นทีมที่แบบอังกฤษของแท้ประมาณนี้นะโดยแท้ นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็แต่พอแวงซองกอมบานีมาคุมมันก็แบบอาจจะภาพเดิมๆอาจจะหายหายไปอ่ะเออประมาณนี้นะครับผม ก็พอเขาพูดต่อว่า พร้อมด้วยนักเตะที่ดีแล้วมีนักเตะอายุน้อยด้วยมันจะยากเสมอเราต้องอยู่ในจุดที่แตกต่างเราต้องชนะและโชว์ฟอร์มให้ดีในพรีเมียร์ลีก คุณจะไม่มีวันพบกับเกมที่ง่ายเลยครับเบิร์นลี่เป็นทีมที่ดีมากเป็นทีมที่น่าจับตามอง มากมันจึงเป็นเกมยากประมาณนี้นะครับแล้วก็พูดถึงกอมปานีว่าแบบเขาทำผลงานได้ดีนะครับผมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมวิธีที่เราวัดผลงาน ไม่เพียงแต่ผลลัพธ์เท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับกระบวนการและก็ดูและการดูศักยภาพของทีมด้วยนะครับ จะฝากข้อความอะไรถึงนักเตะเชลซีไหมพอชก็บอกว่าการชนะในเกมต่อไปเนี่ยเราไม่สามารถวางแผนมากเกินไปจนจบได้ เกมต่อไปคือเกมสำคัญที่สุด และหลังจากนั้นเราจำเป็นต้อง มองไปถึงเกมต่อไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพยายามรักษาสมดุลให้ดีเพื่อต่อสู้สถานการณ์เช่นนี้มันกำลังจะถูกต้องในการตัดสินใจของเราเมื่อ ประกาศ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงออกมานะครับ เรื่องการบาดเจ็บลาเวียเพิ่มเติมนะครับก็ตอบอีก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 ครั้งหนึ่งนะนักข่าวก็ถามพอชก็บอกว่า ก็เป็นปัญหาที่แตกต่างออกไปตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บ ตอนที่เขามาถึงที่ทีมนะผมในเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยมันอธิบายยากเพราะผมไม่ใช่หมอในเวลาเก้าเดือนเพียงไม่กี่สัปดาห์เขาก็อยู่กับเรา เขาฝึกซ้อมกับเราและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เขามาเนี่ยเขาเขามาถึงเนี่ยและเขาไม่สามารถฝึกซ้อมได้เพราะเมื่อสโมสรเซ็นสัญญาเขาเขาได้รับบาดเจ็บมาก่อนแล้วและเมื่อเขาเริ่มซ้อมกับเราเนี่ยเขาก็ได้รับบาดเจ็บที่เท้าหลังจากนั้นเขาฝึกซ้อมกับเราได้ สองถึงสาม สัปดาห์เขาก็ลงสนามเจอกับวูฟแต่ไม่ได้ลงสนามเจอกับคริสตัลพาเลซ และต่อมาก็ได้รับบาดเจ็บจากนั้นเนี่ย เขาก็ไม่มีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับเราเลย เขาเศร้ามากมันเป็นสถานการณ์ที่น่าเศร้าใช่ไหม ผมว่าผมหวังเป็นสถานการณ์ที่น่าเศร้าผมหวังว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนว่าเราจะช่วยเขาแข็งแกร่งขึ้นและพร้อมสำหรับปีซีซั่นในซีซั่นหน้าประมาณนี้นะครับ เขาก็ทิ้งท้ายนะครับถามพอสว่าเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่าพอสบอกว่า เมื่อก่อนนะไม่นะมีบางอย่างเกิดขึ้นเสมอแต่หลังจากที่เป็นโค้ชมาสิบห้าปีบางที ฤดูกาลหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ เป็นสิ่งที่โปเชติโน่พูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับ ดูรายชื่อครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เบนชีเวลต้องเช็คฟิตอ่าก็เป็นคูคูเรย่าไปมาโลกุสโตนะครับผมก็ อ่าไปทีมชาติยูยี่สิบเอ็ดมั้งชุดเล็กอ่ะ นะครับผมก็เหมือนเป็นไวรัสกลับมาเป็นติดไวรัสเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยเลยครับแต่ว่าโอเคร่างกายดีแล้วนะครับผมก็เห็นลงซ้อมอยู่นะครับกุสโต กองกลางไอ้กองหลังเซนเตอร์ คือคือฮูสกอร์เขาให้บาเดชิวกับดีซาซี่นะคือจิตใจคุณคือจิตใจพอจะไม่ให้เตียโกซิวาลงเลยใช่ไหมหลังจากนี้นะครับประกาศมันเลยก็ได้ถ้างั้นอ่ะ นะครับผมคือไม่ให้เขาลงแล้วอะไรเงี้ยนะครับผม ตรงกลางเนี่ยก็ คงต้องเป็นกาลาเกอร์แหละนะครับผมแล้วก็ไกเซโดเพราะว่าเอนโซ มาถึงช้าคงไม่ทันมั้งความฟิตน้อยอ่ะ นะครับส่วนแนวรุกครับมาดูเก้มูดิกพาวเมอร์แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นสเตอร์ลิง โอพาวเมอร์แจ็กสัน หรืออาจจะเป็นมูดิกก็ได้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่นะครับผมมันอาจจะให้แบบมูดิกมาเล่น กองกลางตัวรุกแล้วก็มีคือชูคูเมกาเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันยังไงนะแต่ว่าคือรายชื่อที่ผมดูนะครับผมที่ ผม รีทวิตเอาไว้นะครับผมก็เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ รายชื่อนักเตะ เก้าคนอ่ะ ตอนนี้นะเออ ก็ชาโลบาชุกูเมกานะก็คือน่าจะลงไม่ได้มั้งนะครับชูเมกาผมอยากให้เขาลงได้นะ มันเป็นอะไรได้ดีอ่ะ อ่าเท่าที่ list นะเป็น list รายชื่อที่แบบอ่าก็ชุกูเมกาใช่ไหมชาโลบาชุกูเมกาซานเชส รีไวโควิล โฟฟาน่าลิสเจมลาเวียเอ็นคุนคูแล้วก็อุโกชุกูประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสเตอร์ลิงมูดิกมาดูเก้มีโอกาสลงทั้งหมดแต่หน้าเป้าก็คงเป็นแจ็คสันแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะเพราะไม่มีใครแล้วอ่ะนะครับผมนะก็ประมาณนี้ส่วนเบอร์ลี่เนี่ย คือมันอยู่ที่ว่าเขาเล่น สี่ สี่ สอง เลยหรือเปล่านะเพราะว่าดาโตโฟฟาน่าเนี่ยลงไม่ได้เจอกับทีมเก่านะครับผมก็ช่วงนี้รู้สึกจะเป็นความหวังของเบอร์ลี่เหมือนกันนะ สำหรับดาโตโฟฟาน่า นะครับเป็นกองหน้าตัวความหวังเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เอ่อ อยู่ที่เชลซีอ่ะอ่ะผมมองงี้นะ คือถ้า ไม่พลาดอะไรที่มันโง่โง่เสียเสียหายหายหรือนอกจากว่าเบอร์ลี่เขาเปิดเกมปุ๊บเขาใส่เชลซีเลยแบบ press ทุกทีมผมว่าทุกทีมจะรู้เลยว่า ถ้าเจอกับเชลซีแม้จะเล่นในบ้านด้วยนะ แต่เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ถ้าจะให้เชลซีเล่นยากบีบแดนบนเลยครับไล่ press แดนบน หนักๆใส่แนวรับเชลซี มันจะทำให้เชลซีบิวอัพยาก ผมบอกตรงนี้เลย ถ้าเชลซียังจัดการในจุดนี้ไม่ได้ไม่ต้องหวังชนะครับ ในเกมนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสแตมฟอร์ดบริดจ์เหมือนกัน นะครับ แต่เกมเนี้ย จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ ผมให้เต็มที่เสมอไว้ก่อนผมวางปักธงไว้ก่อนเสมอ มุมชนะเนี่ยมีไหม ก็อย่างที่บอก เหมือนเดิมทุกครั้งที่ผม บอกช่วง Before The Match ถ้าเชลซี ไม่ไปเล่นอะไรโง่ๆไม่เสียจุดโทษโง่ๆไม่อะไรเหลือทำตะบี้ตะบันแล้วไม่ซวยเหลือสิบคนอะไรแบบนี้ เชลซีไม่น่าแพ้ผมพูดเสมอ แต่ประทานโทษนะครับ คือแม่งบางทีแบบ มันจะชอบมีอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เราตลอด แล้วทำให้เกมคุณแฟนเชลซีเคยรู้สึกบ้างไหมมันทำให้เกมเชลซีอ่ะมันเหมือนไปดูสูสีกับทีมที่มาเยือนอ่ะ ทีมที่เจอด้วยกันอ่ะ จากตอนแรกตัวเองเนี่ยมันแทบจะแบบว่าบางที ได้เปรียบเลยนะได้เปรียบอย่างอย่างมากเลยแต่กลายเป็นว่าไปทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วกว่าจะชนะเฉือนกว่าจะชนะแบบบางทีก็ไปหลุดเสมออย่างเงี้ย เออ มันชอบเป็นแบบเนี้ย มันไม่ได้เล่นแบบให้เรามีความ ความไว้ไว้วางใจได้เลยว่าแบบเชลซีจะเก็บ ชัยชนะได้โอแบบได้ดีอ่ะ เออ ตอนนี้เนี่ยในตารางที่ผมดูในเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเชลซีมีเกมตกค้างเพิ่มนะที่ยังไม่ประกาศวันก็คือ เจอกับสเปอร์แล้วก็บุกไปเยือนไบรตัน นะครับอย่าลืมนะ รู้สึกเชลซีจะแข่งน้อยกว่าชาวบ้านเขาเยอะเลยมั้งนะเดี๋ยวผมดูก่อน เนี่ย ทีมอื่นเขายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเชลซียี่สิบเจ็ดเกม ถ้ามึงจะลุ้นพื้นที่บอลยุโรปประมาณอันดับ หกเจ็ด นะประมาณนี้นะสมมุตินะ เออหรือ อันดับห้าอะไรเงี้ย มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะเต็มที่เลยมึง ในลีกอะถ้าไม่อยากจะโฟกัสมึงก็ชนะไปเรื่อยแล้วกันได้อันดับเท่าไหร่เท่านั้น แล้วไปทุ่มสภาพกำลังถ้ามึงอยากไปยูโรป้าลีกนะใช่ไหม นู่นเลยครับเอาชนะซิตี้แล้วไปชิงให้ได้ เพราะในลีกเนี่ย คือมึงเต็มที่สุดๆเลยอะ เต็มที่เลยนะ คอนเฟอเรนซ์ ไปเล่นยูโรป้ายากมาก ตามสเปอร์สิบสี่คะแนนอ่ะ คุณคิดเอาอ่ะ สิบสี่คะแนนอันดับห้า ไหวเปล่าล่ะ ผมถามแค่นี้ แต่ถ้าคอนเฟอเรนซ์ยังมีลุ้น ชนะเกมพรุ่งนี้คุณแซงนิวคาสเซิลขึ้นไปเลยนะ อยู่อันดับเก้านะครับ จากสิบเอ็ดไปอยู่อันดับเก้า ถ้าชนะคืนพรุ่งนี้นะ ขึ้นไปอยู่อันดับเก้าจะมีสี่สิบสองคะแนน นะครับ แทนวูฟ นะครับแข่งยี่สิบแปดด้วย แต่ทีมที่เหลือบางทีเขาจะแข่งมากกว่าเราไปอีกไง เพิ่มไปอีก อ่ะนั่นแหละสถานการณ์เชลซีโดยรวมง่ายมากครับพูดสรุป ปักธงไว้เสมอไว้ก่อน ถ้าชนะก็คือ หืดจับ เฉือน แต่ถ้าประตูมาเร็วแล้วปิดครึ่งแรกสักแบบสมมุตินะครึ่งแรกแม่งปิดเกม สองศูนย์ เลย เอออันเนี้ยสบายใจ แต่ครึ่งหลังก็ไม่แน่ไงเดี๋ยวแม่งก็เหมือนเกมกับเลสเตอร์เห็นไหม ทำให้ตัวเองลำบากอีกขนาดเจอกับเลสเตอร์แค่นั้นนะ ลำบากชิบเป๋ง เออ ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่คุณเอง อยู่ที่เชลซีว่า คุณจะ อยากชนะสบายๆหรืออยากจะชนะแบบ หนังแอคชั่นจุดไคลแม็กซ์ คนดูขี้เยี่ยวแตกประมาณนี้ ไม่รู้ แต่อย่างนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ติดตามลุ้นกันนะครับเวลา วันเสาร์นะครับเวลาสี่ทุ่มตรงก็พรุ่งนี้นะครับผมเวลาสี่ทุ่มตรงก็ ทุกคนน่าจะได้เห็นเลยแหละว่าเป็นยังไง แต่สเตอร์ลิง ยิงเป็นเข้านี่ก็โอเคนะวันนั้นคือเชลซีโชคดีแต่ถ้าฟอร์มไม่เหมือนเกมกับเลสเตอร์โอ้โหบอกเลย หนัก ผมพูดตามตรงหนัก แล้วเรามาว่ากันครับว่า หลังช่วง after the match เกมเชลซีเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้ยังไงก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ไปกดไลค์เพจ Chelsea News Update ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับผมสำหรับวันนี้ในเกม ในช่วง after Before the Match เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีจะเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ย์ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ